แล้วเราก็มาถึงที่จอดแล้วนะคะ อือเตริ เรลินตาอเวนะคะ นิวก็ทำการ ต้มน้ำนะคะเพื่อที่จะ ต้มกาแฟ
Ciao,
มีคน terve tervehtiä นิวก็ต้มน้ำนะคะจะต้มกาแฟ ส่วนคุณสามีนะคะเขาก็ทำ อาหารว่างของเราวันนี้นะคะ น่าทานมาก
Mayonnaise.
มายองเนส
Tauno äkkiä.
Eli valkosipulia, majoneesi, mustard, juusto, kinkkua ja
Voikko.
Voikko ja leipää. Hyvä on. เพื่อนๆคะหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ นี่ก็คือบริเวณชายหาดนะคะ ที่มีชื่อว่าอื้อเตริ อยู่ที่เมืองโปริ ห่างจากบ้านนิวนี่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ คือขับรถไม่ไกลมาก เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการพักผ่อนแล้วก็เป็นสถานที่ที่นิยมมากนะคะ ในประเทศฟินแลนด์ เวลาที่เรามาเที่ยวที่อื้อเตรีเนี่ยที่ชายหาดแห่งเนี้ยถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะ มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เรา ปลดปล่อยเราออกจากประเทศฟินแลนด์มาอีกเมืองเมืองหนึ่งนะเพื่อนนะ มันเหมือนกับประเทศนิยายเลยอะ คือพอเราก้าวเข้ามาในเขตนี้เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะ เราอยู่ประเทศหนึ่งนิวนะจะได้ความรู้สึกว่านิวไม่ได้อยู่ในประเทศฟินแลนด์นะ
คือว่า
นิวมีความรู้สึกว่ามันนิวอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นทะเล แล้วก็เป็นหาดทรายที่ใหญ่มากกว้างมากยาวมากนะ สามารถเดินออกกำลังกายได้รอบชายหาด แล้วก็มีความเงียบสงบ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะมันเป็นช่วงของต้นฤดูใบไม้ผลิหิมะเริ่มละลาย แต่ว่าก็มีผู้คนมาเดินออกกำลังกายเรื่อยๆเพื่อนๆนะ เยอะมาก บริเวณลานจอดรถเนี่ยจะมีคนมาเดินออกกำลังกายเยอะมากโดยเฉพาะคนที่ อาศัยอยู่ในเมืองโปริในเมืองนี้นะคะเพื่อนๆนะ เอาวันนี้นะคะเราก็จะพยายามเดินให้รอบชายหาดแล้วก็รวมทั้งบริเวณโดยรอบที่เป็นป่านะคะ
เป็นอีกหนึ่งช่วง
เสน่ห์ของ
การพักผ่อนนะคะ
อื้อเตรี ชายหาดแห่งนี้นะคะคือ
ที่
ต้นหญ้านะคะ ต้นหญ้าสีน้ำตาลที่จะขึ้นปกคลุมนะคะ บริเวณทะเลบริเวณชายหาดนะคะ บริเวณทราย ซึ่งเป็นเสน่ห์ของชายหาดแห่งนี้ แต่ว่าตอนนี้มันจะมีน้อยมาก เพราะว่า มันยังอยู่ในช่วงของหน้าหนาวนะคะ แต่อากาศก็ไม่ได้หนาวมากมายนะเพื่อนนะอยู่ที่0 องศา แล้วก็นับจากนี้ไปเนี่ยหิมะก็จะเริ่มละลายนะคะ เราก็จะกลับเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์ของชายหาดแห่งนี้นะคะ คือต้นหญ้านะคะ ต้นหญ้าที่ขึ้นปกคลุมบริเวณ ทรายนะคะ หาดทรายนะคะ ก็จะเป็นเสน่ห์ของชายหาดแห่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นต้นหญ้าที่อนุรักษ์นะคะ ไม่สามารถทำลายได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินวกกลับมาในบริเวณของเขตป่าสงวนนะคะ เขตป่าสงวนก็จะอยู่ติดกับทะเลนะเพื่อนๆนะ นี่คือบริเวณทางเท้านะคะที่ สามารถที่จะเดินเท้าเปล่าก็ได้ หรือขี่จักรยานก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการ สนับสนุนนะคะให้ประชาชนเนี่ยออกกำลังกายนะคะ และบริเวณใกล้เคียงกันก็คือสนามกอล์ฟที่มีชื่อว่าอื้อเตริกอล์ฟนะคะ นิวและสามีเราก็มาเล่นกอล์ฟที่นี่บ่อยๆนะคะ เราก็จะเดินตัดมานะคะที่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของทะเลสาบนะคะ ของทะเลนะคะ แล้วก็บริเวณภายในของป่าเนี่ยก็จะมีสถานที่ออกกำลังกายเพื่อนๆนะ ป่าก็จะเป็นลักษณะของป่าชื้นนะคะ ป่าชื้นเพราะมันอยู่ใกล้กับทะเลนะคะ ก็จะเป็นแอ่งน้ำนิดหน่อยนะคะ ลื่นนิดหน่อยแต่ก็เดินไม่ลำบากค่ะ เราก็จะเดินตัดป่าออกมานะคะเพื่อที่จะเดินกลับไปยัง ชายหาดนะคะ ก็สนุกนะคะ ก็ได้อรรถรสหลากหลายทั้งทะเลสาบป่า แล้วก็ทะเลทรายรวมทั้ง ทะเลนะคะ จะเดินไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ภายในบริเวณนี้ก็จะมีสถานที่ออกกำลังกายเพื่อนๆนะ ก็เดินทางนะคะเพื่อนๆนะมาถึงบริเวณสุดรอบของทางฝั่งนี้นะคะ ของมุมชายหาดนะคะ เราก็จะเดินกลับไปยัง บ้านติดล้อของเรานะเพื่อที่ทานอาหารเย็นนะคะ ดูนะคะว่าวันนี้สามีนิวจะทำอะไรให้นิวทานนะคะ เพราะว่านิวก็จะมีกุ๊กส่วนตัวนะคะ เพราะว่าคุณสามีนิวชอบทำอาหารนะคะ ส่วนนิวก็ชอบทานนะคะ วันนี้น่าจะเป็น ไก่ผัด green curry นะคะ เขียวหวานผัดเขียวหวานไก่ประมาณนี้นะคะ นิวก็ไม่ทราบว่าคืออะไรนะ เพื่อนๆดูสีสันไก่น่าทานนะคะ จะเป็นข้าวกับเขียวหวานเคอรี่ไก่นะคะ เราค้างหนึ่งคืนนะคะ เราก็เดินทางกลับเนี่ย ในส่วนของขากลับเนี่ยนิวก็ได้ แวะนะคะ คุณสามีก็พานิวนะคะ เดินทางกลับ ไปยัง สายของเส้น วาลเกโกสเกนะคะ ซึ่งที่นั่นก็จะเป็น เมืองเก่านะคะ มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ บ้านเรือนที่อนุรักษ์นะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะคะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวเราจะแวะไปที่นั่นนะคะ ไปดูว่า ลักษณะความเป็นอยู่เนี่ยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะอนุรักษ์นะคะและก็รักษา ประเพณีนะคะธรรมเนียมเก่าๆไว้นะคะให้มันคงอยู่นะคะถึงชั่วลูกชั่วหลานนะคะเท่าที่สามารถทำได้นะ ความสวยงามนะคะของตึกรางบ้านช่องนะคะ เราก็มาเข้ามาในเขตของ บริเวณนี้นะคะ นี่ก็คือที่เห็นนี้นะคะเป็นมหาลัยนะคะมหาลัยเหมือนกับหอการค้านะคะ แต่ก็ได้ปิดตัวไปแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็จะลองดูนะคะตึกรางบ้านช่องนะคะ ของชาวฟินแลนด์นะ แต่ก็ยังนี้ก็ยังมีการปรับปรุงแล้วก็ดูแล ตลอดเวลานะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ สร้างสีสันให้กับเมืองเมืองนี้นะคะถือเรียกว่าเป็นเมืองเก่าก็ได้นะคะในส่วนหนึ่งของเขตเมืองวาลเกโกสแกนะคะ ด้านล่างที่มองเห็นขาวๆนั่นคือทะเลสาบนะคะ ที่ยังคงมีหิมะปกคลุมอยู่นะคะแต่นับจากนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะย่างเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ซึ่งความสวยงามความเป็นธรรมชาตินะคะก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆประเทศฟินแลนด์นะมีทะเลสาบมากกว่า 100,000 แห่งนะคะ ทั้งทะเลสาบเล็กใหญ่ หนองคลองบึงนะนับรวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า 100,000 แห่งนั่นก็หมายความว่าประชาชนชาวฟินแลนด์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะทั้งในช่วงฤดูร้อนและฤดูหนาวนะคะ เล่นน้ำนะคะว่ายน้ำตกปลา รวมทั้งสามารถเล่นสกีไอซ์สกี บนทะเลสาบได้นะคะ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ย น้ำประเทศนี้ไม่ขาดแน่ๆนะเพื่อนๆนะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะแต่เราก็จะแวะไปที่ป่านะคะ เพื่อที่จะ ไปดูไม้ที่เราได้เตรียมนะคะ เตรียมไว้สำหรับฤดูหนาว ปีหน้านะคะเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยสนามกอล์ฟก็จะเปิดแล้วนะคะ เราก็จะไม่มีเวลาเข้าป่านะคะ เราก็ได้ทำการตัดฟืนนะคะ ตัดฟืนตัดไม้ทิ้งไว้นะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งนะคะของครอบครัวเรานะคะคือการตัดไม้นะคะตัดไม้ที่ป่าของเราเพื่อนๆนะเพราะว่าเราต้องการไม้เนี่ย มาใช้ช่วงฤดูหนาวปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นต้องตัดปีนี้แล้วก็ตากเอาไว้1ปีให้เนื้อไม้แห้งนะคะแต่ทุกครั้งที่เราตัดไม้นะคะเราก็จะปลูกต้นไม้ทดแทนทุกครั้งนะคะเพื่อนๆนะโอเคเพื่อนๆกิจกรรมต่อไปของเราก็คือการพักผ่อนท่องเที่ยว ช่วงฤดูร้อนนะคะคือการออกรอบเล่นกอล์ฟและก็การท่องเที่ยวโดยบ้านติดล้อของเรานะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับนิวนะคะเราจะเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ